โอ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับ No matter what นะครับผม
ใช่ครับ มันก็เป็นเพลงที่เราไปแยก unit กันมา แล้วก็เกิดมาเป็นเพลงช้าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าแค่ไหนแค่นั้นนั่นเองครับทุกคน
ใช่ครับ ถึงเราจะแยกกันไปเนี่ย เราแค่แยกกันไป up skill กันมา แต่ตอนนี้พวกเรายังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ จุ๊บจุ๊บแต่ว่าเมื่อมีแค่ไหนแค่นั้นแล้วเนี่ย เราต้องมีแค่ลูกชายด้วยหรือเปล่า เฮ้ย แค่พี่ชายด้วยหรือเปล่า เฮ้ย แค่น้องชายด้วยหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ถูกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเราต้องยื้อเวลาก่อน
จริงครับ
เพราะว่าอะไร
ผมมีเซนส์ว่าแบบเพื่อนอ่ะ น่าจะเปลี่ยนชุดช้าแน่เลย
เฮ้ย
โอ้ เพราะฉะนั้นเรามาคุยเล่นกันดีกว่า
อ่ะ
จริงฮะ ทุกคนกินข้าวยังครับ
อันนี้เล่นจริงนะเนี่ย
อันนี้ถามจริงๆเลยผมจะฟัง ทุกคนกินข้าวยังครับ
วันนี้อากาศดีไหมครับ ผมหล่อไหมครับ โอ้ยเพลงอย่างนี้เพื่อนผมน่าจะพร้อมแล้วดูจาก
ใช่ ใช่แล้ว